ใครรังแกพี่บุ้งกี๋ ทำไมอยู่ข้างนอกตัวเดียว หือ ใครรังแกพี่บุ้งกี๋เนี่ยทำไมอยู่ข้างนอกคนเดียว ตื่น ตื่นมามองออกมาจากหน้าต่าง เอ้า ทำไมบุ้งกี๋ยืนอยู่ข้างนอกคนเดียว ว้า รีบรีบรีบ โอ้ย ไปเล่นไหนมา ปกติไม่เคยกลับช้านี่ หืม ไปเล่นไหนมาลูก กำลังตื่นเลยแม่เนี่ย โอ้ย ตองไปเล่นไหนมา หืม ดูพี่บุ้งกี๋เหนื่อย เหนื่อยเหรอลูก กระดิกหางดุกดิก พี่บุ้งกี๋ ใครเปิดให้หนูออกไปนะ ทำไมทิ้งหนูเนี่ย ตั้งตั้ง ตั้งตั้ง ถูกทิ้ง หิวน้ำแน่เลย บอก หิวน้ำสิ ก็มีคนทิ้ง ก็มีคนทิ้งบุ้งกี๋ไว้ข้างนอกนี่ ใช่ไหมแต๊ก แต๊กกระเป๋าที่ทิ้งพี่บุ้งกี๋อะ เอาวิ่งกลับมาแล้ว วิ่งกลับมาแล้ว เอาวิ่งกลับมาอีกแล้ว เนี่ย วิ่งหนีอีกแล้ว โอ๊ย คึกคักอะไรเนาะพี่บุ้งกี๋คึกคักอะไรเนาะ อืม เมื่อคืนฝนตกเป็นไง แต๊กเป็นไงเมื่อคืน เมื่อคืนพี่ พี่บุ้งกี๋ กลัวเลย ต้องปูที่นอนปิกนิกให้นอนเลย อ้าวนี่ก็ อะไรล่ะลูก <laughs> ไม่ลูกก็ไม่ได้ ตองเป็นไง หายเจ็บขายัง ใคร ใครมา ใครมา <laughs> มาขอมือหน่อย ขอมือหน่อย โอ้ยเก่ง เก่ง โอ้ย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 ขากระเพก ขากระเพก พี่ขี่มาแล้ว ไหนตองดูขาตีโอ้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  ไม่เอาขากระเพกขากระเพก ถูกทิ้งอยู่ข้างนอกเอาเมื่อกี้ถูกทิ้ง เป็นไรอ่ะเศร้าๆสร้อยๆอ่ะเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ มันก็เป็นไรอ่ะเป็นไร โอ้เป็นไรเป็นไรเป็นไร โอ้พี่ตอง พี่ตอง อันนี้ก็เป็นไรจะเลียหน้าคนอยู่นั่นเนี่ย <laughs> อืม บ๊ายบายนะคะ